ฝนแล้งมา 4 เดือน สะเทือนวงการทุเรียน มีหลายสวนมากเลยนะคะ ที่บ่นมาแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสวนที่จันทบุรีสวนที่ภาคใต้สวนที่นครชุมพรสุราษฎร์ยิ่งช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเดือนเมษาพฤษภาค่ะ ก็จะร้อนมากๆเลย หลาย ๆ พื้นที่ถึงขั้นต้องซื้อน้ำกันเลยทีเดียวนะคะ คุณโอจะบอกว่าอุณหภูมิที่มันสูงประมาณ 38-39 องศาเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ปากใบพืชเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะปากใบของทุเรียนเนี่ยเขาปิดลง เขาก็จะแบบงดการคายน้ำออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้ถ้าเกิดเราลดน้ำทั่ว ๆ ไป มันจะไม่ได้ผลอย่างเต็มที่อะค่ะ วิธีการแก้นะคะ เอาเป็นแบบหลักทฤษฎีก่อนละกัน เขาก็จะบอกว่าให้รดน้ำช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ ตั้งแต่6โมงเช้ายาวไปจนถึงก่อนเที่ยง แล้วอีกทีนึงก็คือช่วงแดดร่มลมตกแล้วค่ะ ประมาณ4โมงครึ่ง5โมง6โมงเป็นต้นไปอะซึ่งพอช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเนี่ยอุณหภูมิมันจะลดลงอะค่ะ มันจะทำให้พืชเนี่ยมันเริ่มปากใบเปิดอะค่ะ แล้วก็เขาได้รับน้ำเขาก็จะดูดซับน้ำไปใช้อย่างเต็มที่ แต่เอาเข้าจริงๆอะค่ะ เวลาปฏิบัติจริงอะมันไม่สามารถทำได้แบบนั้นนะคะ อย่างสวนไหนที่ใหญ่ ๆ มีหลายสวนหลายแปลงอะค่ะ ใช้เวลาในการรดน้ำค่อนข้างนานอะมันไม่สามารถที่จะรดตอนเช้ากับตอนเย็นได้ แล้วมันแบบรดได้ทั้งหมดแปลงเล็กอะโอเค แต่ถ้าแปลงใหญ่ๆอาจจะจำเป็นจะต้องรดทั้งวันนะคะก็ลองดูแล้วกันนะคะควีนโอคิดว่า ช่วงนี้ขอให้มีน้ำก่อนละกัน จะรดช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นหรือช่วงไหนเอาช่วงที่คุณสะดวก แล้วก็ช่วงที่คุณมีน้ำมากกว่า เพราะว่าสวนใครก็สวนมันดีกว่าที่จะปล่อยให้ต้นแห้งไปโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย เอาเป็นว่าควีนโอขอเป็นกำลังใจให้ทุกสวนนะคะ ให้เราเนี่ยผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะคะ ปีนี้ทุเรียนเป็นน้อย แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาหาวิธีปีหน้าเอาว่าเราจะมีวิธีการกักเก็บน้ำยังไงจะขุดสระหรือว่าจะทำให้เรามีน้ำรดทุเรียนได้ทั้งปีเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ควีนโอ๋ Queen of Fruit ค่ะ